สวัสดีครับมื้อนี้เฮ็ดงานหลวงครับมื้อนี้มา นี่กับสร้างดำ ไปครับพาไปเบิ่งว่าไปเฮ็ดหยังเฮ็ดงานหลวงเลยนี่ มาหาผมแต่เช้าครับโอ้ยหาเฮ้ยท่าน เบอร์เบอร์ท่าน
เบอร์เบอร์
ไปไปพาเฮ็ดว่าซั่น บ่ได้เลยผมบอกว่าเออต้องเสียค่าวีซ่าให้ผมเลยผมว่า หัวหลานบ่เถิกไปเลยครับ มา
คนที่มีเงินแบบนี้ละ
เออคนมีเงินมาสั่นสร้างดำสร้างสร้างดำบอกว่าสิมีเงินแล้วครับ
ขนาดก่อน
ไอ้บ่มีดอกกูเบิ่งแล้วพวกพวกมีเงินเขาบ่ได้หัวล้านแบบนี้
เขากินหลาย
เออมึงนี่หัวล้านแล้วมึงมีเงินหรือบ่มึงหัวล้าน
อันนี้ข่อย บริจาคมาแล้ว
เออบริจาคบริจาคเขา
กันล้าน
มัดแต่งเบิดนะครับ มัดแต่งเรื่อยๆบัวว่าไอ้ไอ้ที่หัวหัวเป็นหมานะครับ <laughs> คนละยี่ห้อ
ลองเทสอีกรอบบ่
บ่เทศแล้วกูเบิ่งแล้วมึงก็ใส่เลยดิล่ะ มันเริ่มสิบเอ็ดโมงเนี่ยครับผมต้องคิดค่าวิชากับมันเลย ให้มันจัด อ่าใส่ ว่าแต่ยาใหม่ของเขากับพ่อท่านแหละดำเว้ย
ผมนี่
บ่เกี่ยวทำไมสอดพังบ่เกี่ยวกับผมเด้
ไฟเกิดอย่างเดียวเลย
มาเป็นหมูมันซื้อโอ้ยแดดแห่งยำตา นี่นะครับงานหลวงมื้อนี้ มาตั้งเวลา ปั๊มน้ำขึ้นนะครับเนาะเวลามันปั๊มน้ำได้บ่โดนก็เลยมาต้องมาตั้งเวลา ตั้งสิบหกรอบเลยครับสิบหกรอบเต็มเอาเบิ่ง สิเป็นหมูหรือจ่าครับเนี่ย
เออผมขอไปจาค่ะ
เอาขอเป็นจ่าสันเป็นสารวัตรนะฮะ สิไปหาอะไรจับไผดอกครับนะ เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งนะ
มันหนีบเสย
อ้าวคันไป มาครับสร้างดำ เนี่ย เที่ยวที่แรกอะเทสตัวนี้ครับผมจอไปหน้ามันบ่อันนี้ นี่ก็เลยมาตั้งเวลาปั๊มครับเป็นสิบหกรอบกระแสปิดวาล์วน้ำ เปิดน้ำมือละสองรอบนะครับเนาะสองเทือ โมงหนึ่ง กับหกโมงนะครับเนาะเปิดน้ำ สองรอบเลย แต่ว่าตั้งปั๊มน้ำขึ้นปั้นนั่นสิบหกรอบเต็มครับ
นี่
รอบละสามนาทีรอบละสามนาทีครับจากดึงขึ้น ทางนี้ มันก็ค่อยยับครับตะกี้ได้ ได้อยู่ประมาณนาทีกว่า เริ่มเป็นเริ่มเป็นแอ่งขึ้นนะน้ำไม่ได้สูบโดน เดี๋ยวก็สิเทสให้เบิ่งนะครับ
เทสเลยเทสอีก
ฮะ
ต้องเทสอีกรอบป่ะ
มึงเทสเนี่ยได้นะ
เอามันออโต้ได้ เดี๋ยวใส่มือกดเลย
ก็ออโต้ตัว มึงฮะเอาออโต้มาอยู่แม่นบ่
นี่
เออออโต้ออโต้ตัวเนาะสิโอออโต้มันสิไปหามาหากดมือมันสิทอดยางมามัดมือเลยครับ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ดำ มันเริ่มสิบเอ็ดโมงแล้ว ตอนนี้จักโมงวะ มึงเวลานาฬิกามันตรงวะ สิบสิบโมงยี่สิบแปด สิบโมงยี่สิบแปดดีกว่าเออโอเคตรง มันเปิดมันวะ
อืม
มันขึ้นมาอยู่ เออขึ้นมา นี่ต้องเพิ่งปิดดิ เพิ่งปิดอ่ะ
อืม ว่าหันมันมันขึ้นมาอยู่ มันเป็นเวลาเก่า
เออ
ตัวนี้ก็ต้องเอาไว้แบบนี้
เออ
เปิดเป็น
เฮ้ยมึงว่าตั้งออโต้อะเอาตั้งแล้วมันวะ
เรียบร้อยแล้ว ออโต้แล้ว
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ออโต้ไพลอต
เดี๋ยวมื้อแรงมาเบิ่งกันครับนี่ปิดน้ำนี่บักดำ มื้อแรงหกโมงเจอกัน น้ำไหลจากจาก ปิดน้ำปิดถือข้างหมดละ นั่นนั่นมันมีลูกศรอยู่นะ อ่านี่ครับ
เปิดนี่
หกโมงแรงเจอกันครับหกโมงแรงเจอกัน อ่าปิดแน่นๆมันๆ ปิดไว้ปิดไว้น้ำนี่มึงทอ น้ำมีคุณค่าครับ โอเคครับจังไรกับฝากติดตามผมหน่อยนะครับนะ ซื้อผมล่ะว่าได้อยู่ในเพจหรอก หกโมงครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง โอเคครับไปขี่รถกลับบ้านหันรถมึง ครับ เดินทางกลับครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บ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 บ๊ายบายจุ๊บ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  <laughs>